แล้วตอนนี้ผมมีหิน shiny อยู่ 390 อันนะทุกคน มาแล้วครับผม Starbucks Store ร้านบริการ gift game pass gift ได้ทุก map ที่เขาจะ gift ได้ ได้ชัวร์แบบ1ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลัวโดนโกง และยังมีระบบ gift card ปลอดภัยแบบ 100%เริ่มต้นที่ราคา 279 บาท อันนี้มีแฟชั่นแถมให้เราด้วย แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมมาใช้บริการ Starbucks Store กันด้วยนะผม ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่านะ ไอ้มุมซ้ายบนน่ะ ที่ตัวอักษรมันแบบมืดๆหน่อยอ่ะ ผมก็มาแล้วไงนะครับ ตัวลับนะครับ ด่านวันพันแมนนี่ผมยังไม่โดนการันตีตัวแรกเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ ด่านของวันพันแมนเนี่ย ผมได้แน่นอนนะครับ Secret Shiny นะ ขอดูสักหน่อยว่าจะเป็นผู้ใด นะครับผมในช็อตนี้ โอ้โห ใครเนี่ย โอ้โห หน้าตาแบบนี้ สีอย่างนี้ นี่มันพิกาจู ซะที่ไหนล่ะล้อเล่นทุกคนมันคือกาโร่นะทุกคน แต่ว่าทำไมกาโร่เป็นอย่างนี้อ่ะเขาคือกาโร่นะทุกคน แต่ว่าเป็นร่างอะไรไม่รู้อ่ะ อย่างกับแบบอยู่ใน ห้วงอวกาศอะไรเงี้ย กาแล็กซี่นะทุกคนนะครับ นี่คือกาโร่กาแล็กซี่หรือเปล่า ก็ทุกคนคิดว่าไงเท่หรือเปล่าครับ ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ตรงนี้ก่อนครับ มา เฮ้ย ผมจะเรียกตัวนี้ว่ากาโร่กาแล็กซี่ละกันนะทุกคนนะครับ ไม่ใช่ซัมซุงกาแล็กซี่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูร่าง shiny กันสักหน่อย ผมไม่รู้ว่าร่าง shiny เนี่ยเขาจะเท่หรือเปล่านะครับแม่มาเชยชมกันนิดนึง มับเขาให้ เฮ้ย โอเคนะ เป็นแบบว่าดำๆแดงๆหน่อยทุกคนนะครับ อย่างกับร่างลาวาเนี่ย เฮ้ย shiny ก็ตึงอยู่ แต่แน่นอนครับทุกคนผมได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าน่าจะใช้เวลาในการเปิดแบบโอ้โหนานอะตอนนี้ผมมีที่สุ่มนะครับ103 อันทุกคนสุ่มเลยดีไหม มันยังดูไม่ค่อยจุใจอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat เริ่มต้นกันสักหน่อยนะครับ ก็เลเวล1อยู่ที่ 315 นะครับ ถ้าเป็น shiny ก็คือ 535 นะแต่ขอดู 3 ดาวหน่อย โอ้โห 909 ทุกคน โหดจัดนะ สำหรับกาโลกาแล็กซี่ของเรา เดี๋ยวผมทำการอัพเลเวลครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในส่วนของ passive เนี่ย เดี๋ยวขอไปฟาร์มเพิ่มก่อนนะครับ ในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์มเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวผมน่าจะสุ่มหาการันตีรับไปด้วยนะทุกคน ตอนนี้หลอดการันตีของผมเหลืออีกแค่ 1,000 เท่านั้นนะผมจะได้การันตี secret แล้วนะครับ ผมก็เลยมาอยู่เซิร์ฟธรรมดานะครับ เพราะว่าเซิร์ฟธรรมดาตอนนั้นเนี่ยผมเคยได้แอตตา shiny มานะครับ ผมก็เลยย้ายมาทุกคน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะได้อีกหรือเปล่านะครับสำหรับ shiny secret ผมก็เปิดน้ำยาขึ้นมา 20 นาทีนะครับทุกคน แล้วก็นี่ด้วยนะ อันนี้เปิดไหมไม่ต้องหรอกนะครับผมไปเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกับผมนะครับว่าผมจะได้กาโร่ shiny หรือเปล่า โอเคครับผมเหมือนตอนนี้จะได้แล้วนะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าจะได้อะไรทุกคุณผู้ชมเนี่ยเห็นก่อนผมอีกนะทุกคนผมได้ชายนี่หรือเปล่าใน3 2 1แล้วไม่มีดาวด้วยอ่ะเงียบๆเลยครับผม <laughs> เสียงเปรตโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเซิร์ฟของเราดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็ได้มา2ตัวแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่มีดาวด้วยอ่ะเซ็งๆเลยแต่ว่านะทุกคนผมก็สามารถทำ Secret Shiny ได้เพราะผมแบบสุ่มได้มา1ตัวก่อนหน้านี้แล้วไงแล้วตอนนี้ผมมีหิน Shiny อยู่390อันนะทุกคน มันต้องมาแล้วพาร์ทดำกาลูเอาล่ะทุกคนผมจะไม่ซื้อการันตีละกันขอไปลุ้น passive ก่อนนะ โอเคทุกคนเอาล่ะไปได้เวลาละช่วงเวลาอึกกระทึกที่สุดสุ่ม passive อย่างบ้าคลั่งนะทุกคนเอาแล้วงานนี้ พาร์ทดำจะหนีผมไปไหนก็นะขออนุญาตเลยครับทุกคน มาครับ ในช็อตนี้เอาตัวนี้ละกันนะเพราะว่าผมอัพเวลไปแล้วนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับนี่จัดปลารอบนี้เอามงกุฎไหมไม่ดีกว่านะครับไม่ปีกก็นี่ละกันนะโอเค ใน3 2 1ไปครับผม นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะทุกคนขอบคุณมากครับดันไปเลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอสัก100ไลค์อีกเช่นเคยนะทุกคนโอ้โหและอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ ต้องมาหน่อยต้องมาหน่อย ตอนนี้ออกส้มไป2แล้วนะครับ กาโร่ โชมา อย่าทำให้ผิดหวัง ตอนนี้นะครับจะเหลือ200แล้วทุกคนเฮ้ย199ครั้งครับยังไม่หมดแต่ว่า มันจะเกลือขนาดนี้เลยล่ะพี่เอ้ยผมขอเหลือ100ไว้ซื้อการันตีได้ไหมโหเนี่ย99ครั้งเนี่ยขอออกได้ไหมอีก100เนี่ยเดี๋ยวจะไปสุ่มตัวต่อมาทุกคนเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะกดเองนะครับไป กดเองที่ใช้ auto click อะ มาไหม อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง โอ้ my god แล้วฮะ <laughs> คุณผู้ชมผมทำอะไรลงไป มาหน่อยเถอะ รวมๆนี่400ครั้งเลยนะทุกคนมาต้องสักหน่อยนะกาโร่ กาโร่ โอ้ my god รวมๆถ้านับโทเค็นด้วยเนี่ย 400 เลยนะทุกคน 400 ครั้งนะครับ กาโร่เขาไม่ให้ผมฮะ งานนี้สงสัยจะไม่ถูกโฉลกแล้วมั้ง โอเคไม่เป็นไร นี่ผมจะไม่เอาตัวนี้ออกไปโชว์ให้ทุกคนดูด้วยนี่เอาเล่นตัวนี้นะครับ <laughs> ปล่อยทิ้งให้อยู่ในกระเป๋าเลยนะ ผมต้องบอกเลยกาโร่ตัวเมื่อกี้คือดวงกุดจัดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันสักนิดนึง 5 ฮิตก็ skill แล้วนะครับสำหรับกาโร่กาแล็กซี่นะครับผม แล้วจัดมาอู้อะไรเนี่ย เป็นการแบบปล่อยพลังนะ เป็นแบบดำๆม่วงๆนะ เป็นแบบอยู่ในห้วงอวกาศอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะครับผม ทุกคนคิดว่าไงก็ใช้ได้นะ ก็ดูดีกว่าไซตามะครับผม แต่คลิปนี้นี่มันปวดใจเหลือเกินทุกคนนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วย โอ้โห ผมนี่อยากลงไปนอน <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆครับผม บ๊ายบายครับ